อันดับแรกก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ หรือยูทูบเบอร์ที่รักในการทดลองทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็มีถาดกับนมโรงเรียนนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะทำการทดลองด้วยนมนะฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือถาดหนึ่งใบนะครับ ถ้าใครอยากจะทำการทดลองแบบพี่นะ แล้วก็ตามด้วยนมจืดหนึ่งกล่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรสใดก็ได้นะฮะ แล้วก็ตามด้วยซันไลต์นะครับ อันดับต่อมาก็คือสีผสมอาหารทั้งสี่สีเลยฮะ นี่คือปัจจัยที่สำคัญมากเลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วย กระดาษเช็ดชู่นะฮะ บ้านพี่ไม่มีสำลีพี่ก็เลยใช้กระดาษเช็ดชู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยครับ อันดับแรกนะฮะ เดี๋ยวพี่จะทำการวางถาดไว้ตรง อ่า ข้างหน้าบนโต๊ะนะฮะ ตามด้วยนมโรงเรียนนะครับผม หรือจะใช้ไอ้นมรสใดก็ได้นะครับ โอเคไม่รอช้านะฮะ เดี๋ยวพี่ขอเวลาแกะสักแป๊บหนึ่งนะ โอเคพอได้พอแกะเสร็จแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการเทลงไปเลย พอเทนมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้สีผสมอาหารนะฮะ เพื่อทำการเทลงไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นสีเหลือง สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีแดงนะฮะ รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ พอเทสีผสมอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการ เอ่อ เอา สไลด์นะฮะที่อยู่ในแก้วกับกระดาษทิชชู่จุ่ม จุ่มให้ฉ่ำเลยนะครับ เพื่อจะทำการทดลองขั้นตอนต่อไปนะ โอเค พอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะลองเอาไปจุ่มกับนมที่เราใส่สีผสมอาหารไว้นะฮะ ดูซิว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรไหมนะฮะ โอ้ยหยดน้องๆ โอ้ยมันหยดครับเมื่อกี้ ว้าว ดูสิ ดูสิ แค่ซันไลต์หยดเองนะฮะ เดี๋ยวพี่จะลองจี้ไว้สัก แป๊บหนึ่ง ให้น้องๆสังเกตดูนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ โอ้ เริ่มเป็นสีเขียวแล้วครับ โอ้เริ่มเป็นเริ่มเป็นสีต่างๆนะโอ้สวยจัง ออกเป็นสีเขียวแล้วครับ โอ้ สุดยอดไปเลยครับการทดลองนี้ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ โอเคใครอยากขอคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ